สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูรื่นอีกเช่นเคยนะคะ กับภาษาเขมร ภาษาถิ่นจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนจำนวนนับเช่นเคยนะคะ ภาษาพื้นฐานนะคะ เบสิกเบื้องต้นก่อนนะคะ ครั้งที่แล้ว คลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้นับ1 ถึง 10แล้วนะคะ មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ ប្រាំពីរ ប្រាំបី ប្រាំបួន 10 นะคะ นับผ่านไปแล้ว1 ถึง 10 นะคะ คิดว่าเพื่อนๆคงได้ไปฝึกกันนะคะ ก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะ ด้านภาษานะคะ ภาษาท้องถิ่นนะคะ แถบจังหวัดศรีสะเกษเรานะคะ ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเรามีหลายภาษามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาเขมร ภาษาส่วย ภาษาอีสานนะคะ ก็เป็นภาษาถิ่นที่ เราได้พูดนะคะ สืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะคะ ก็ดิฉันเองก็อยากทำคลิปนี้มาก็เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้นะคะ ได้สืบทอดเอาไว้นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้การนับนะคะ ตั้งแต่ 11 จนถึง 20 นะคะ เบื้องต้นนะคะ เริ่มเลยนะคะ មួយតំណប់ ก็คือ 11 นะคะ មួយតំណប់ ก็คือ 11 ពីរតំណប់ ก็คือ 12 បីតំណប់ ก็คือ 13 បួនតំណប់ ก็คือ 14 ប្រាំតំណប់ ก็คือ 15 ប្រាំមួយតំណប់ ก็คือ 16 ប្រាំពីរតំណប់ ก็คือ 17 ប្រាំបីតំណប់ ก็คือ 18 ប្រាំបួនតំណប់ นะคะ ก็คือ 19 และก็ 20 นะคะ 20 ดูปากครูรื่นนะคะ20นะคะ คือ20นะคะ ก็หวังว่า ทุกคนนะคะ คงสามารถเรียนรู้ได้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ คลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ